สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับจอห์นเดียร์อุบล อ่าวันนี้เอารถมาให้ลูกค้าลองนะครับอยู่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถ้าเพิ่นอยากทดสอบรถนะครับสามสิบหกแรง เพิ่นสิซื้อแหละครับ <laughs> เพิ่นอยากลองเบิ่ง เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดมันนะครับ อ่า ทดสอบเบิ่งครับ เอาใส่ข้างลานยางเลยครับนี่ แน่นอนครับ บ้าเขาทาอยู่ด้วยครับนี่ โปรโมชั่นมันดีครับช่วงนี้ ผู้ใดที่ สนใจนะครับ สามารถจองเอาโปรโมชั่นเอาเฮ็ดไฟแนนซ์ไปทาได้นะครับรับรถภายในสี่สิบห้ามื้อ นะครับบ่มีปัญหานะครับ เพราะว่าราคารถสิปรับขึ้นอีกนะครับ สามสิบหกแรงเนี่ยเดี๋ยวยินมาว่าสิขึ้นประมาณ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็สี่สิบห้าแรงขึ้นไปนี่ขึ้นหมื่นหนึ่ง นะครับ แต่ว่าถ้าเราจองไว้ก็ บ่มีปัญหาครับ จองเอาโปรโมชั่นมัน โอ้มาทานอยู่ครับมาทานอยู่ เอาเป็นแปลนเลยครับ ยืนอยู่กลางแดดเลยนะครับนี่ฮ้อนแห้ง ฝนก็บ่ตก <laughs> เนี่ยครับ ลูกค้า เพิ่นอยากลองครับ แกไปได้เบิดครับในจังหวัดอุบลครับอยากลองรุ่นใดครับโทรมาหาเซลกาได้ครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ครับ อยากลองครับ อ่าอยากสาธิต นะครับ ได้นะครับโทรหาเซลกาได้เดี๋ยวนัดมือนัดเวียนหาพื้นที่ไปครับ เดี๋ยวเอารถไปให้ลองครับเบิ่ง มันแห้งบ่หรือแห้งคือเขาว่าบ่ นะครับขับง่ายบ่โปรโมชั่นเป็นจังไดนะครับอะไรหายากบ่นะครับ บ่อึดครับอะไร หลายครับ อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ อำเภอศรีเมืองใหม่ห่างจากโต เมืองอุบลอยู่เกือบร้อยนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบโลนะครับ ห่างจากวลินอยู่ก็น่าจะร้อยมั้งครับ ออกมาจากร้าน เก้าโมงครึ่งครับมาฮอดพี่ก็ เกือบเที่ยงครับ <laughs> ลากรถมามันมันแล่นเร็วบ่ได้ครับขับเร็วบ่ได้ ครับ ต้องไถไถกี่หินเลยนะครับนี่ ไถกี่หินเลยครับบ่เข่านะครับมันแกนนะครับ <laughs> ยิงหินครับยิงหิน อืม พ่อทักทาก ครับ อืม โอ้แน่นอนอีหลีครับ พานหกครับตัวนี้พานหก บอบันไดพานหก นี่นะครับ โปรโมชั่นมันดีครับ ใส่เงินรับรถอยู่หกหมื่นห้าครับ หกหมื่นห้าพันบาทอุปกรณ์สามชิ้นนะครับดาวเริ่มต้นที่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าหรืออยากดาวไลน์ก็หันอยากใส่เงินเท่าใดโทรมาสอบถามเซลกาได้ครับ งวดส่งจากปีปีละเท่าใดอ่าถ้าเป็นการดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่เริ่มต้นที่ปีละหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันนะครับหกปี อ่าก็มีงวดย่อยนำนะครับสามเดือนจ่ายหกพัน สามเดือนจ่ายหกพันนะครับ ส่วนงวดย่อยนี่เขาสามารถจ่ายล่วงหน้าได้นะครับ นะครับผม <laughs> อ่าพี่แล้วโอเคครับผม มาทานครับมาทาน ครับ ติดขัดหมองใดสงสัยหมองใดนะครับโทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่นเศร้าแล้ว <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ